หัวบีทนะครับหรือว่าบางทีคนไทยก็เรียกว่าหัวผักกาดแดงนะฮะหลายๆคนนะครับก็จะเอาไปคั้นไปสกัดเป็นน้ำดื่มบางคนก็เอาไปทำเป็นสลัดนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรายังไม่เคยนำมาทำเป็นซุปนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำเป็นซุปง่ายๆสีแดงที่มีคุณค่านะฮะข้อหนึ่งนะฮะของบีทรูทเลยก็คือว่าเขาสุกยากมากนะครับแต่วันนี้พลมีทริคเล็กๆที่จะทำให้ตัวบีทรูทเนี่ยสุกง่ายขึ้นนะครับโดยการที่ว่าเดี๋ยวเราเอาเขาไปสไลด์ไปฝนให้เป็นเส้นเล็กๆนะฮะ เช่นเดียวกับมันฝรั่งนะครับมันฝรั่งเราใช้แค่นิดเดียวเองนะฮะก็ สับเข้าไปด้วยกันเลยแล้วกันครับ โอ้โหนี่นะฮะ ก็จะประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะครับ น้ำมันนะครับ สองช้อนโต๊ะครับผมจะบดกระเทียมเล็กน้อยนะฮะใช้สองกลีบ ใส่ไว้กับหอมใหญ่สับนะครับ น้ำมันร้อนดีแล้วนะฮะ ผมจะผัดให้หอมใหญ่นะครับสุกดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไฟอ่อนๆครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ยกระเทียมก็จะไหม้หอมก็จะไหม้ซะก่อนที่จะ ใส่แล้วก็สุกดีนะครับ ต้องบอกว่าหอมของเราใสขึ้นแล้วนะครับผมก็จะใส่เนี่ยฮะ บีทรูทนะครับที่ซอยเป็นเส้นๆแล้วก็มันฝรั่งลงไปทั้งหมดเลยครับ ปรุงง่ายๆเลยครับเกลือนะฮะ พริกไทยพริกไทยนี่ก็ช่วยขับลมนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานของการปรุงรสทั่วไปนะครับยี่หร่าฮะยี่หร่านี่พิเศษหน่อยจะต้องบอกว่า อาหารอินเดียนะครับหรืออาหารไทยหลายๆตัวในเครื่องแกงพริกแกงก็จะใช้ยี่หร่าเยอะนะครับเพราะว่ายี่หร่าเนี่ยเขาอุดมไปด้วยวิตามินซีมีแคลเซียมสูงนะครับช่วยในเรื่องของการขับลมนะฮะในเรื่องของการสมดุลธาตุในร่างกายของเรานะฮะนอกจากนั้นก็คือยี่หร่าเนี่ยมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เราใช้นิดเดียวก็พอนะครับแต่งกลิ่นอาหารของเราไม่ต้องใส่จำนวนมากครับ ผัดบีทรูทกับมันฝรั่งนะฮะประมาณห้านาทีแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกนะครับจะเป็นน้ำสต๊อกผักน้ำสต๊อกไก่อะไรได้หมดเลยนะครับวันนี้พลใช้ สต๊อกผักแล้วกันนะครับพอเขาเดือดแล้วนะครับเราปิดฝาครับ แล้วก็ลดไฟลงนะฮะไม่ต้องให้ถึงกระเดือดพล่านภายในนะครับเรียกว่าค่อยๆตุ๋นตัวซุปบีทรูทของเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับบีทรูทก็นุ่มแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวเดิมเนี่ยนะครับในการที่จะปั่นซุปนะครับ ปั่นให้เนียนดีนะครับ แต่งหน้าด้วยซาวครีมนะครับ แล้วก็ต้นหอมที่ซอยไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะฮะที่มีสีแดงสดเป็นสีสันแห่งความจริงที่มีประโยชน์ครับ ซุปบีทรูท